สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องคำนามกันนะครับ คำนามในภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือ noun N O U N noun นะครับ noun เนี่ยในภาษาอังกฤษจะแบ่งออกเป็น2แบบหลักๆ คือคำนามที่นับได้หรือและคำนามที่นับไม่ได้ เริ่มแรกเนี่ยคำนามคืออะไร คำนามเนี่ยก็คือคำที่เราใช้แทนคนสัตว์สิ่งของหรือสถานที่นะครับ ตัวอย่างแรกคือ noun ที่นับได้ก็ countable noun countable noun countable noun มีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น a book หนังสือหนึ่งเล่ม a school โรงเรียนหนึ่งโรงเรียนนะครับ a car รถยนต์หนึ่งคัน a hand มือหนึ่งข้างนะครับ อันนี้เนี่ย a book a school a car a hand เนี่ย เราเรียกได้ว่าอีกอย่างหนึ่งว่า noun คำนามนะครับ อยู่ในรูปเอกพจน์ เอกพจน์เนี่ยก็คือมีหนึ่งเดียว หนังสือหนึ่งเล่ม โรงเรียนหนึ่งโรงเรียน รถยนต์หนึ่งคัน มือหนึ่งข้าง ทีเนี้ยถ้าเราอยากจะบอกว่าเรามีหนังสือสองเล่มเนี่ย เราจะพูดว่าไงนะครับสองภาษาอังกฤษก็ two T W O two สอง two books เราต้องเติม s เข้าไปด้วย เติม s เพื่อจะให้ books นะครับกลายเป็นหลายๆอัน คือในหรือในรูปพหูพจน์นะครับ ถ้าพูดให้ถูกหลัก โรงเรียนก็เช่นเดียวกัน สมมติเราบอกว่าเรามีโรงเรียน 5 โรงเรียน five 5 five school โรงเรียน 5 โรงเรียนเติม s ด้วย รถยนต์มีรถยนต์ 7 คัน seven seven cars เติม s ด้วยนะครับ มือ คนเรามีมือกี่ข้าง มีมือสองข้าง two hands นะครับ two hands เติม s ด้วย อันนี้คือคำนามที่นับได้ โอเค ฝั่งซ้ายเนี่ยครับคือคำนามรูปเอกพจน์ ฝั่งขวาคือคำนามที่เป็นรูปพหูพจน์ คำว่าเอกพจน์และพหูพจน์ในภาษาอังกฤษนะครับ เอกพจน์เรียกว่า singular พหูพจน์เรียกว่า plural P L U R A L โอเค อันนี้ไม่ต้องจำก็ได้นะครับบอกให้รู้ไว้เผื่อว่าเกิดไปเจอ เอ๊ะ singular คืออะไร plural คืออะไรนะครับ singular คือเอกพจน์ plural คือพหูพจน์นะครับ โอเค มาต่อเลย noun แบบที่สองคือ noun ที่นับไม่ได้ หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า uncountable noun uncountable noun uncountable noun ได้แก่อะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่นข้าว ข้าวภาษาอังกฤษเรียกว่า rice ข้าวเนี่ยนับไม่ได้ เราไม่สามารถพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า one rice two rice three rice เนี่ยไม่ได้ ตัวอย่างต่อไปครับ water water แปลว่าน้ำ น้ำก็นับไม่ได้หนึ่งน้ำสองน้ำ one water two water เนี่ยไม่มีนะครับ อันต่อไปคือhair ผม ผมคนเราก็นับไม่ได้ ผมหนึ่งผม ผมหนึ่งone hair two hair เนี่ยครับ จะนับไม่ได้นะครับ เอาสักสามตัวอย่างก่อนละกัน ข้าวเนี่ย สมมุติเราอยาก ถ้าเกิดเราอยากจะนับข้าวหรือนับนามที่มันนับไม่ได้เนี่ย เราจะทำยังไง เราก็ต้องบอกว่าเรามีข้าวอยู่หนึ่งจานหรือหนึ่งชามนะครับ ถ้าในภาษาอังกฤษเนี่ยคำว่าชามนะครับ คือ bowl b o w l bowl ถ้าเราจะบอกว่าเรามีข้าวหนึ่งชาม เราก็ต้องบอกว่า a bowl of rice ข้าวหนึ่งชามนะครับ bowl เนี่ยเป็นนามที่นับได้เราก็ต้องเพิ่มเข้าไป of rice ข้าวหนึ่งชาม ถ้าเราจะบอกว่าข้าว2เม็ดล่ะ two คำว่าเม็ดหรือเมล็ดนะครับ ภาษาอังกฤษคือ grain G R A I N grain two grains ฉะนั้น grain ต้องมี s ด้วย เพื่อทำให้ grains เป็นพหูพจน์นะครับ two grain two grains of rice นะครับ เช่นเดียวกัน water water แปลว่าน้ำ ถ้าเราอยากได้น้ำสักแก้ว เราก็ต้องพูดว่าแก้วภาษาอังกฤษคือ glass นะครับ G L A S S glass แก้ว น้ำหนึ่งแก้วคือ a glass of water นะครับลองอีกสักตัวอย่างหนึ่งเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น sugar ละกัน sugar นะครับ sugar แปลว่าน้ำตาล เราจะนับ sugar เราจะนับน้ำตาลได้ยังไงบ้าง น้ำตาลหนึ่งช้อน นับได้ไหมได้นะครับ เราก็ต้องพูดว่าคำว่าช้อนเนี่ยภาษาอังกฤษคือ spoon S P O O N spoon a spoon of sugar นะครับ หรือถ้าเราอยากจะบอกว่าน้ำตาลหนึ่งเม็ดล่ะ เราจะพูดว่าไง เม็ดภาษาอังกฤษหรือเมล็ดภาษาอังกฤษเนี่ยใช้คำว่า grains นะครับเนี่ยที่ได้ให้ตัวอย่างไปแล้วตั้งแต่แรก น้ำตาลหนึ่งเม็ดก็ a grain of sugar นี่นะครับคือวิธีการทำให้นามที่นับไม่ได้นับได้ขึ้นมา โดยการที่เราต้องเพิ่มนามที่นับได้เข้าไปนะครับ เพื่อจะช่วยมันในการนับ โอเคครับ ขอบคุณครับ